บทอโหสิกรรมเป็นบทสวดถอนคำสาบานขอตัดเวรตัดกรรมสวดเพียงครั้งเดียวเจ้ากรรมนายเวรอโหสิทันทีนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นนโมตตสาพภะขะวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปาระทงังขามัทธเมพันเตอุก,กาสาทวารัตะเยนกตะตังสัพพังอปาระทงังขามัทธเมพันเตอุก,กาสาขามามิพันเตหากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลัง ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุกพระองค์พระอริยะส่งเจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอาโหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำมอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบาร,รมีในอดีตการที่ผ่านมามาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงจเจริญด้วยอายุวันนาสุขาภหลาลาโยศโุกสรรเสริญสติปัญญาปฏิพานภฐานสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆ ขอให้มาหลายศีนขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พรานิพานเทินหากมีผู้ใดเคยสร้างเวนสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็าตามข้าพเจ้ายินดีอาโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกโหขอให้ข้าพเจ้า ผลจากคำสาปแช่งของพวงชนของเจ้ากรรมนายเวรชี้นาปัญชาระปาริตตังมังรัคาโตสัพพระธาชี้นาปัญชาระปาริตตังมังรัคาโตสัพพระธาชี้นาปัญชาระปาริตตังมังรัคาโตสัพพระธาชี้นาปัญชาระปาริตตังมัง รักคโตสัพพรธาชีนาปัญชาระปาริตตังมัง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  รัคาโตสัพพระธาชีนาปัญชาระปาริตตังมังรักคาโตสัพพระธากายกรรมวาจีกรรมมาโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจในทุกหบชาทุกกลับการขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวีนจองกรรมต่อกันอีกเลยและทุกกรรมใดๆที่ใครทําแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเอโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทางศีนยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานโปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้าหยุดอาฆาตจองเวรนหมดสิ้นเวรนกรรมต่อกันตลอดไป นับแต่บัดนี้ข้าพระเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบานคำอธิษฐานบนบานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงขอถอดถอนความอาฆาตพยาบาทคำสาปแช่งในทุกหกชาขอให้ข้าพเจ้าหลุดผลจากคำสาปแช่งทั้งสิ้นทั้งปวงขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในผลบุญนี้ จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันจงเป็นสุขทุกเมื่อเถิดกายกรรมมังวาจีกรรมมังมาโนกรรมมังสันจิตจาสาธุสาธุสาธุ